สวัสดีครับพบกับผม SimaAa นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม BloodStrike นะครับวันนี้ผมก็ได้ไปทำการเล่นตัวละครใหม่กับตัวปืนใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยจน คล่องมือแล้วแหละแล้วก็พร้อมที่จะมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้ฟังว่าการใช้งาน เขาเรียกว่าเทคนิคในการใช้ตัวละครใหม่กับเทคนิคในการเล่นปืนนี้จะเล่นอย่างไรนะครับแล้วก็ข้อดีข้อเสียของทั้ง2อย่างนะครับทั้งตัวละครใหม่แล้วก็ปืนใหม่มันมีอะไรบ้างนะ อย่างแรกเรามาพูดถึงตัวปืนก่อนแล้วกัน ตัวปืนนะครับมันจะเป็น semi-auto เนาะก็คือจะยิงเขาเรียกว่า ยิงทีละนัดอะแต่เราสามารถปรับเป็น full auto ได้นะครับ โดยการเปลี่ยนซองกระสุนตรงนี้นะครับหรือ magazine เนี่ยให้กลายเป็นแถบสีขาวจะมี2อันนะจะมี20นัดกับ30นัดนะครับแต่ผมพูดตรงนี้ไว้ก่อนเลยคือ30นัด <laughs> มันไม่พอใช้งานจริงๆนะถ้าเกิดเราไปเล่นใน map Battle Royale หรือโหมดอื่นๆก็แล้วแต่นะครับมันไม่พอใช้งานจริงๆต้องมีมากกว่านี้ขนาดAK ผม60นัดยังไม่พอใช้เลย นะครับ นี่คือ มันสามารถปรับได้นะเป็น Full Auto หรือจะเป็น Semi Auto นะครับ มาพูดถึงข้อดีของปืนนี้ ข้อดีของปืนนี้ก็คือ damage มันแรงมากนะแล้วก็ระยะยิงก็พอไกลพอสมควรแต่ก็ไม่ถึงกับไกลนะคือปืนเนี้ยมันอยู่ใน range ก็คือยิงแค่ระยะใกล้กับกลางเท่านั้นนะครับถ้าเกิดระยะไกลเนี่ยไม่ไหวนะครับเพราะเราจะคุมแรงถีบปืนไม่ได้ นะครับและยิ่งมันไกล จะทำให้ damage มันตกลงนะครับและปืนมันไม่ใช่เป็นปืน Full Auto ไงนะครับบางคนถามว่าอ้าวแล้วทำไมพี่ไม่ปรับเป็น Full Auto อ่ะก็คือเปลี่ยน magazine เป็น Full Auto มันก็มี Full Auto ก็จริงแต่30นัดท่านผู้ชม ไม่พอใช้งาน อย่างที่ผมบอกก็คือ AK มัน60นัดก็จริงแต่มันยิงรัวแล้วก็ยิงได้ไกลคุมปืนได้นิ่งกว่านี่คือข้อดีของปืน AK นะแต่ ปืนนี้ข้อเสียก็คือ magazine น้อย นะครับ ถึง damage มันจะยิงแรงก็จริง ยิงได้ไกลก็จริง แต่ magazine มันน้อยนะครับเราก็ต้องใช้สอยอย่างระมัดระวังนะครับ คือปืนนี้ส่วนมากผมจะเป็นปืนใช้ทำ damage ก็คืออย่างเช่นยิงศัตรูจนเหลือเลือดอาจ จนเกาะหายหมดแล้วอะเกาะม่วงเกาะทองนี่คือหวานเจี๊ยบยิงแบบ อารมณ์แบบคล้ายๆเหมือน <laughs> เอา snipe ยิงอะประมาณนั้น นะครับแต่เนี้ยปืนมันเป็นเขาเรียกว่า semi-auto มันจะยิงแบบต่อเนื่องไงปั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 ง แล้วก็ส่วนมี20นัดนะครับถามว่าพอไหมเป็น semi-auto อ่ะผมคิดว่าพอนะ ปืนเนี่ย ใครจะเล่นเป็น full auto อันนี้แล้วแต่แต่ผมไม่แนะนำเพราะว่ากระสุน 30 นัดไม่พอนะครับ สรุปก็คือข้อดีก็คือ damage มันแรง แล้วก็ ยิงระยะไกลก็พอได้นะครับ นะฮะอันนี้คือเราพูดถึงเป็น semi auto นะแต่ถ้าเกิดเป็น full auto เนี่ยอันนี้ ผมไม่ได้พูดถึงเพราะว่าผมไม่ได้ใช้เป็นแบบ full auto ก็เลยไม่ได้พูดถึงส่วนนั้นหรือใครจะใช้อันนี้ก็ไปหา loadout ตามแล้วแต่ท่านเลยนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกคือผมเล่นจน รู้เทคนิคมาแล้วอะคืออันนี้ผมคิดว่าดีที่สุด loadout ที่ผมตั้งขึ้นมานะ อย่างแรกก็คือตัวซองกระสุนนะครับ หรือ magazine เนี่ยเป็นแถบสีแดงนะขวาสุด อันนี้ท้ายปืนก็ขวาสุด ส่วนลำกล้องหรือศูนย์เล็งเนี่ยผมเอาเป็นคูณ1ก็พอ ท่านผู้ชมจะใช้คูณ1อะไรก็ได้นะครับ ผมแนะนำแค่คูณ1ก็พอไม่ต้องไปใส่คูณ6คูณ4คูณ3ไม่จำเป็นเนี่ยปืนนี้ไม่จำเป็นต้องซูมใกล้ๆ เพราะมันไม่ใช่ปืน sniper นะท่านผู้ชม แล้ว คือกระสุนมันนะไม่ได้เยอะ เราไม่สามารถจะซูมใกล้ๆ แล้วก็เคาะตามศัตรูจนศัตรูตายได้ในระยะไกลนะ อันนี้ไม่จำเป็น ผมคิดว่าคูณ1ก็พอแล้วนะครับ ยิงไกลๆก็พอได้นะเล็งเล็งดีๆ ส่วนด้ามจับนะครับ หรือ grip มือเนี่ยผมใช้เป็นขวาสุด ลำกล้องก็ขวาสุดนะครับ เพิ่มระยะยิงนะครับ ก็ โดยรวมของปืนเนี่ยผมก็คิดว่าเป็นปืนที่เน้นทำ damage มากกว่านะครับ อาจจะไม่ถึงกับคอยสังหารศัตรู ถึงขนาดนั้นอาจจะทำคือปืนนี้มันจะต้องควบคู่กับปืนรองของเรา ปืนรองก็ผมแนะนำให้เป็น SMG อย่างเช่นเรายิงเอาปืนตัวเนี้ย คือ 20 นัดน่ะส่วนมากเรายิงศัตรูล้มก็จริงแต่กระสุนส่วนมากนะมันจะหมดก่อน ผมเลยต้องควักปืนรองมายิง อย่างเช่นเป็นตัว P90 นะครับหรือ เวกเตอร์นะครับเวกเตอร์หรือคิดซูเปอร์วีนั่นแหละ หรือปืนอื่นๆก็ได้นะครับที่เป็น SMG เพราะ SMG มันจะยิงรัว เราสามารถซ้ำศัตรูได้นะครับ อย่างเช่นเรายิงศัตรูล้มเนี่ยนะครับ หรือใครจะไปเล่นโหมดแบบปกติโหมดเขาเรียกว่า ยึดจุดโหมดอื่นๆ ก็สามารถแต่งแบบนี้ได้นะ แล้วก็ เขาเรียกว่าต้องรักษาระยะนิดนึง เพราะคือปืนเนี้ยข้อเสียของมันอีกอย่างก็คือเราจะยิงใกล้ๆอ่ะไม่ค่อยได้เพราะศัตรูอ่ะคือศัตรูอ่ะส่วนมากเขาจะใช้ปืนกลกันใช่ไหมเราใช้เป็นแบบ semi เนี่ยเราจะเสียเปรียบ ผมแนะนำให้รักษาระยะห่างของ ตัวเราและตัวศัตรูนะครับ ถ้าเกิดใกล้เกินไปเนี่ยเราอาจจะเสียเปรียบเพราะปืนเราเป็นปืน แบบ semi ไงนะครับ มันสามารถทำได้หลายอย่างนะ แต่โดยรวมของปืนนี้ผมจะใช้เน้นเป็นปืนที่ทำ damage ก็คือยิงศัตรูล้มปุ๊บผมจะสับเป็นปืนรองอีกปืนหนึ่ง ก็จะเป็นP90ก็ได้ หรือจะเป็นเวกเตอร์ก็ได้นะครับ หรือว่าคิด อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ ก็โดยรวมของปืนก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนมาพูดถึงตัวละครนะครับ คือตัวละครเนี้ย Skill active ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะ มันจะทำการฟัน คือพูดง่ายว่ามันจะพุ่งไปด้านหน้าแล้วก็ฟันศัตรูไปด้วยนะครับ คือ skill นี้ผมขอบอก <laughs> เหมือนมันไม่มีความหมายอะไรเลย คือ แบบเขาเรียกว่า skill มันดูเท่นะ พุ่งไปด้านหน้า แต่พอไปใช้จริงอ่ะ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย พุ่งหนีศัตรูก็ไม่ได้ เพราะจังหวะที่เรากด โหลดเขาเรียกว่ากดค้างใช่ไหมกดค้างที่ skill รอที่ skill มันจะครบ3ขีดอ่ะแล้วเราก็จะพุ่งไปได้ไกลนะครับ จังหวะนั้นอ่ะเป็นจังหวะที่นานมากจนศัตรูคือยิงเราล้มก่อนอ่ะ ก่อนที่เราจะพุ่งไปด้านหน้า หรือเราพุ่งไปได้แล้ว มันจะมีจังหวะหนึ่งอ่ะพอพุ่งไปถึงเขาเรียกพุ่งไปสุดทางปุ๊บมันจะทำให้ตัวละครเราหยุดชะงักชั่วคราว เหมือนแบบคล้ายๆโดน stun ไว้แป๊บหนึ่งอ่ะประมาณสัก1วินาทีหรือ 0.5 วินาทีโดยประมาณแบบเนี้ย คือมันทำให้เราไม่สามารถหันขวาหรือวิ่งได้ มันจะหยุดแป๊บหนึ่งจนทำให้เราไม่สามารถวิ่งต่อได้ อันเนี้ยคือเป็นข้อเสียอยู่นะ ต้องรอผู้พัฒนาเขามีการปรับปรุงแก้ไขนะ เราไม่สามารถใช้ skill ตัวนี้ทำ damage กับศัตรูได้ เพราะมันเป็นการฟันแล้วก็ damage ฟันครั้งหนึ่งเนี่ย มันฟันแค่ครั้งเดียวไง ฟันโชะ ศัตรูโดน damage แค่50 แล้วพอเราฟันเสร็จอ่ะมันไม่ใช่เราวิ่งต่อได้เลยนะ มันจะมี delay อย่างที่ผมว่าทำให้ศัตรูยิงเราตายก็มี อันนี้ผมโดนมาบ่อย จนผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ตัว skill active ตัวนี้นะ อ่ะมาพูดถึงอันนี้นะครับตัว skill passive หรือ skill ติดตัวของตัวละครนี้ถือว่าเป็น skill ที่ดีมากๆนะครับนี่คือแต่ข้อดีอันนี้มันก็มีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ จะทำให้ตัวละครเราโคตรพลิ้วเลย จังหวะที่เราถือดาบซามูไรแล้ววิ่งเนี่ย มันจะวิ่งไวมาก นะครับ แล้วก็การจุกการหลบอะไรประมาณนี้ คือมันทำได้รวดเร็วมากๆกับตัวละครอื่น นะครับ คือมันพลิ้วอะพูดง่ายๆมันพลิ้ว แต่ ตัว skill ที่มันใช้เขาเรียกว่าฟัน3ครั้งแล้วมันจะผลักศัตรูออกไปใช่ไหมก็คือฟันครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3จะเป็นแทงใช่ไหมพอจังหวะแทงเนี่ยคือผมลองไปใช้แล้ว ไม่ค่อยเขาเรียกว่ายังไม่มีประโยชน์สักเท่าไหร่นะในจังหวะไอ้ตัว skill ตัวเนี้ยผมก็คิดว่ามันจะ OP ที่แท้มันก็ไม่เชิงว่า OP อ่ะ OP ในที่นี้ผมยกให้คือ movement ของตัวละครนี้วิ่งได้ไวมาก หลบได้ไวมาก สไลด์ได้ไวอะไรประมาณนี้นี่คือ OP ของตัวละครนี้นะ มันหลบหลีกได้ดี และอีกอย่างหนึ่ง skill active ก็คือมันจะสามารถป้องกันกระสุนได้ก็คือใช้ดาบคาตานะยกขึ้นมาใช่ไหม อันนี้ก็ดีเหมือนกัน แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ คือเราก็ลืมไปว่าตัวละครนี้มันมี skill นี้ก็ยังไม่ค่อยชินเนาะ เลย ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะไอตัวโล่กันกระสุนนะ แต่ถามว่ามันดีไหมมันมีก็ดีนะ จังหวะที่ศัตรู กำลังจะยิงเราเราต้องกะจังหวะให้ดีนะอย่างเช่นศัตรูยิงกระสุนใกล้จะหมดเราก็กดอย่างเช่นให้ศัตรูยิงเราแป๊บนึงก่อนแล้วเราค่อยกด ตัว บังเขาเรียกว่าอะไรเอาดาบซามูไรยกขึ้นมาป้องกันกระสุนนะพอกระสุนศัตรูหมดเราก็กดยกเลิก skill นะฮะยกเลิกปุ๊บเรายิงศัตรูต่อได้เลยอันนี้นี่คือข้อดี ของตัวละครนี้นะ ข้อเสียอย่างว่าคือ skill active ของมันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะรอผู้พัฒนาเขามีการปรับปรุงแก้ไขกันไป ก็โดยรวมประมาณนี้เกี่ยวกับตัวละครนี้นะครับเดี๋ยวลองไปเล่นกันจริงๆ โอ้ยต้องรีบหาปืนฮะ โอเคมานี้แล้วกัน ทำไมมันชอบลงมาแล้วมันชอบหยุดวะ เริ่มมาเป็นตอนที่อัปเดตใหม่เนี่ย โคตรงงเลย คือจังหวะที่เราก็โดดลงมาจากร่มอย่างเงี้ยแล้วพอมาถึงพื้นมันชอบหยุดนะครับทั้งที่ผมกด วิ่งค้างไว้นะแบบเวลาเราโดดลงถึงพื้นน่ะมันก็จะได้วิ่งต่อเลยจะได้ไม่ต้องเสีย movement อันนี้มันชอบหยุด 3,000 แล้ว โอเค 4,000 5,000 5,000 ไปซื้อไอตัว VS กันดีกว่านะครับมี 5,000 แล้ว เราสามารถซื้อ loadout จากตัว ร้านค้าได้แล้วนะครับ เผื่อใครไม่รู้นะ นี่ไง ส่วนกระสุนเราก็ยังไม่มี <laughs> คอยไปเก็บเอาดาบหน้าแล้วกัน <laughs> ต่อไปก็อัพเกาะฮะ นี่ไง โอเค เกาะฟ้าแล้ว โอ้ยคิดทอง หรือจะเอาคิดทองดีวะ คิดทองก็ได้ เฮ้ย โห มาแบบนี้เลยเหรอน่าจะบอท ถ้าผู้เล่นก็คงไม่ใช่แล้วผมว่าแล้วเหมือนผมเห็นคนโดดร่มนะ นึกว่าคิดไปเอง แม่งบอทโดดลงมา หมื่นแล้วอู้ แป๊บเดียวมีหมื่นละ เฮ้ย เนี่ยมันแรงอย่างนี้แหละ เอ้า <laughs> เห็นไหมถ้าเกิดเรายิงไม่เล็งอ่ะ มันความแม่นยำมันต่ำมาก ต้องยิงแบบเล็งนะ ไปครับ ไปซื้อเกาะกัน ซื้อหลอดพัฒนาร่างกาย โอเค เดี๋ยว P90 เราค่อยไปท้ายเกมแล้วกันนะแล้วก็เปลี่ยนไปเป็น P90 ตอนนี้ต้นเกมอยู่ครับฟาร์มไปก่อนเน้น อัพเกาะให้มันสีม่วงขึ้นไป เฮ้ย เอ้ย โอ้โห มีศัตรูอยู่ข้างหลังเราเนี่ย ใช้เสาสแกนอยู่ 7,000 ซื้อเลยแล้วกันนะ แล้วก็ซื้อเกาะ โอเค ไม่มีเกาะให้ขาย งั้นก็ ไป ทางไหน ทางไหน โอ้ย ศัตรูอยู่ใกล้เรานี่มา ล่าสิครับ ล่วง ถ้ามาคนเดียวเราสามารถใช้ซ้ำได้ในแม็กเดียวนะ <laughs> แต่ถ้าเกิดมาเยอะๆ ผมเอาไว้ทำ damage อย่างเดียวตัวปืนอะ พอโดน damage ปุ๊บเราก็ เอาปืนควักปืนลองมาใช้ซ้ำ ลักษณะการเล่นก็ประมาณนี้นะฮะ ส่วน skill ตัวละครผมก็ยังไม่ค่อยได้ใช้เลย เพราะมันยังไม่ถึงเหตุจำเป็นในการใช้ไง ส่วน skill พุ่งนี้คือผมไม่กดใช้เลย เพราะว่ากดใช้ครั้งหนึ่งแล้ว มันทำให้ movement ของตัวละครเนี่ยหยุดชะงักไปชั่วคราวผมก็เลย รอให้ทางทีมงานเขาแก้ไขอะไรบางอย่างก่อนนะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่ bug หรือเป็นที่เขาตั้งใจทำ ก็รอให้เขาปรับปรุงไปเรื่อยก่อน วิ่งออกไปข้างหลัง โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ยถ้าวิ่งธรรมดานะ ตายง่ายมาก น่าจะบอทนะ ดูจากทรงแล้วน่าจะบอท เสียวมีศัตรูเฝ้าเหลือเกิน ถ้าใครสังเกตอะ movement ของตัวละครนี่มันจะไวกว่าปกติ ถ้าเกิด ใครเล่นบ่อยๆก็จะรู้นะ เฮ้ย เนี่ยมันไม่สามารถ <laughs> ตายได้นัดเดียวอะ คือประมาณเนี้ย อ้าวตาย คือเราไม่สามารถซ้ำศัตรูให้ตายได้ไง ถ้าเกิดเรายิงศัตรูล้มนะ ขอทองแล้ว โอเค ที่เหลือก็ ไม่เห็นเลยศัตรูอยู่ไหนวะ แป๊บหนึ่งนะ UAV ก่อน โอ้โห ต้องบรรจงยิงอะ <laughs> ถ้าเยอะถ้าเราก็ยิงปังปังปังไปบางทีไม่ค่อยโดนนะ เหมือนระยะมันอย่างที่บอกนะต้องยิงในระยะกลางกับใกล้อะถ้าเป็นไปได้ก็ให้ยิงในระยะใกล้ๆอะ เฮ้ย ร่วง เหมือนไม่เห็นใครวะ ตาย ต้องเคาะเอาใช่ไหม ดูดิ damage มันโคตรแรงนะท่านผู้ชม เฮ้ยใคร ชิดผมใช้เป็นปืนกลเลยกัน มีตรงนู้นเหมือนมีคนยิงอยู่นะ นี่ไง โอ้เหลือนิดเดียวเข้าเลยฮะ เนี่ยผมจะใช้จังหวะแบบนี้แหละ เฮ้ยมีใครมา โอ้เพื่อน แม่งเอ้ยอย่าทำให้เสียวดิ เพื่อนอย่าทำให้หลอนสิ เพราะกระสุนมันมีแค่นี้ไงกระสุนมันมีแค่20แค่ทำให้ศัตรูล้มมาแค่คนเดียวนะเฮ้ย ระยะใกล้ก็ ไปครับเข้าวง รอบนี้หนึ่งจะเอาเรื่องไง รอบไปแล้วนี่โห เพื่อนเขาออกจากเกมอะวะ พอเขาไปตายข้างนอกโอเคผมจะได้ไม่ชุบนะ เพราะ เขาออกจากเกมอะ ขวา ใช่ไหมไปมาแล้วไปหลังผม ตาย ไม่รู้บอทหรืออะไรละ คือถ้าเกิดเราเล่นอันนี้เราต้องพยายามเติมกระสุนให้มันเต็มตลอดนะเพราะว่า กระสุนที่เราใช้สู้มันมีน้อยครับตัว VSS อ่ะ เพราะเราจะต้องควักปืนลองมาเล่นตลอด จังหวะที่เราใช้ VSS ยิงสู้จนกระสุนหมดเงี้ยเราก็ต้องควักปืนลองมาเล่น อู้ ระเบิดระเบิดระเบิด โอ้โดน เยี่ยม ฟุกฟุกโคตรโคตรจะฟุกฟุกโคตรโคตรโคตรจะฟุกอู้หลัง ปั๊มเลือดก่อนนะ เดือดอะตรงนั้นอะ โคตรเสียว เฮ้ยข้างบน เอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขึ้นไปข้างบนครับ ไอ้มุมเราไม่ดี ถ้ายิงสู้จะไม่ไหว โอ้เจ็บเอาเรื่องนะ สวยเพื่อนสวย เจ็บเจ็บ โอ้กระสุนหมด โอ้ยเดือดว่ะ ท้ายเกมก็เดือดอย่างนี้เลยครับ รอ
Enemy spotted.
อ้าวบอทเหรอ เอ้ยอย่าวิ่งไปไหนเอ้า กำลังขว้างสโมกให้เนี่ย
Hang in there.
ต้องเล่นดีๆครับเล่นดีๆ โหทำไมเดือดจังวะ เข้ามาเนี่ย ต้องเข้าแล้วมั้ง ตรงหนึ่ง
Godlike.
มาเร็ว โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหว
The safe zone has been redefined.
ใจเย็นนะ ต้องค่อยๆเล่นหน่อย
The safe zone is shifting.
ตาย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  ล่วง โอ้โห นิดเดียว เพื่อนเพื่อนไม่ เพื่อนจะตายอย่างงี้ไม่ได้นะเพื่อน
Godlike.
Enemy spotted! Enemy spotted! Taking fire!
ล่วง โอ้เหลือ2คนเหรอ
Enemy spotted!
Zone has been redefined. The safe zone is shifting.
บีบแล้วบีบแล้วบีบ ไป
Godlike. Double kill. Godlike.
เอาเรื่องจัด เฮ้ยอีกคนมา ระวัง โอ้หนีก่อน
Using a bandage.
เพื่อนวิ่งเถอะ
Godlike.
Enemy spotted!
โอ้
Safe zone has been redefined. Is shifting.
มา เหลือตัวสุดท้ายใช่ไหม เรียบร้อย
Godlike.
Amazing สรุปก็คือมันจะต้องมีปืนรองไว้คอยช่วยนะเราไม่สามารถเอาปืน VSS ไปยิงแบบ ตรงๆได้อะมันไม่ไหว คือเอาไว้ทำ damage ช่วงต้นก็คือสามารถคือยิงให้ศัตรูจนเหลือเลือดนิดเดียวแล้วค่อยเอา ปืนสำรองของเราเนี่ยไปบุกไปสู้นะอย่างที่ผมทำ ส่วน skill ที่ผม <laughs> skill อื่นผมไม่ค่อยได้ใช้เลยเพราะว่า จังหวะที่บวกจริงๆอ่ะ คือจังหวะที่เราบวกจริงๆอ่ะเราจะโฟกัสเรื่องการใช้ปืนมากกว่าเราจะไม่ค่อยใช้ skill เพราะคือถ้าเกิดเราใช้ skill ไอ้ที่ ยกดาบซามูไรขึ้นมาแล้วป้องกันกระสุนเนี่ยอันนี้ส่วนมากผมจะใช้ในจังหวะที่ ฉุกละหุกจริงๆหมายถึงว่ามีแค่คนเดียวนะมีศัตรูแค่คนเดียวเรากับศัตรูเท่านั้นแต่ถ้าเกิดมีเป็นตี้ แบบตี้เยอะอย่างเงี้ยคือไม่ไหวถ้าเกิดเรากดใช้อะศัตรูคนอื่นก็ยิงเราเพราะเขาอยู่หลายทิศทางไงผมก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ skill ของตัวละครนะ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับก็มันก็ใช้ได้หลายสถานการณ์นะแต่ส่วน skill active คือ skill หลักของตัวละคร zero เนี่ยคือผมไม่ได้ใช้เลยนะครับอย่างที่บอกมันเวลากดพุ่งไปด้านหน้าเนี่ยมันจะเมื่อเราพุ่งไปแล้วก็จริงแต่มันจะหยุดชะงักสัก1วินะโดยประมาณสัก1วิเนี่ย มันจะหยุดค้างแป๊บหนึ่ง แล้วเราจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นี่คือเหมือนจะเป็น อารมณ์คล้ายๆ bug หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะรอทางผู้พัฒนาเขามีการปรับปรุงแก้ไขแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้เกี่ยวกับการเล่นตัวละครนี้นะครับก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์สอบถามกันมาได้นะเดี๋ยวผมจะตอบให้ ก็ part นี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันแล้วพบกันใหม่ใน part ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ